สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง พ้อกับแม่เจี๊ยบยามมื้อแลงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อ่ะแม่เจี๊ยบก็สิพาพี่พาน้อง มาปลูกผักจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบจะมาปลูกเบบี้คอสกับ อิหยังเนาะ แม่เจี๊ยบก็ลืมชื่ออีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย บัตเตอร์เฮดพี่น้องเอา นี่พันธุ์แม่เจี๊ยบพ่อปลูกแล้วจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบก็เลยสิมาปลูกแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ แม่เจี๊ยบก็เฮ็ดแปลงเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายวิธีเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะแม่เจี๊ยบเฮ็ดแบบบานๆเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่า บ่ได้ผสมหยังสำบายสบายเลยพี่น้อง ดินดำปลูกได้เลย ปลูกแบบง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องว่าไปผสมดินหยัง นี่ยัง
ถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิปค่ะ นี่พี่น้อง บัตเตอร์เฮด บรรยากาศยามมื้อแลงในหัวในสวนจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบกสิพามาปลูกเดี๋ยวไปปลูกกันเลยนะจ้ะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณพี่น้องเด้อจ้าที่ให้กำลังใจและเข้ามารับชมคลิปของแม่เจี๊ยบ ขอบคุณพี่น้องเฮาทุกๆท่านจ้า แม่เจี๊ยบก็ปลูกเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องปลูกห่างๆ บัตเตอร์เฮดเพราะว่า เขาโตขึ้นเขาก็ใหญ่ได้พี่น้องเพราะว่าหมดก้อนแม่เจี๊ยบปลูกเบบี้คอส เบบี้คอส ปลูกที่พี่น้อง เฮ็ดงงพูเขาเพิ่นเพิ่นปลูกห่างแล้วหัวก็จะแบนออกคือกะหล่ำเนาะพี่น้องเนาะ บัตเตอร์เฮดก็สิหัวใหญ่กว่าเก่าแม่เจี๊ยบก็เลยขยับออกอีกจักหน่อย ปลูกง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องบ่ได้มีวิธีปรุงดินหยังเพราะว่าสวนแม่เจี๊ยบเป็น ดินร่วนเขานาเฮียนผู้ใดหรือว่าพื้นที่ของผู้ใดที่แบบว่าเป็นที่ของแม่เจี๊ยบเป็นดินร่วน ดินร่วนสามารถปลูกได้เลยเลยจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักปลูกจ้าพี่น้องเอาใส่เลย ปลูกเดียวกับเขาก็งามเองจ้าพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ผู้ใดปลูกผักเพิ่นก็งามเบิด นี่คลิปนี้แม่เจี๊ยบก็บ่ได้มีหยังหลายจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาปลูกผัก นี่แต่แนวงามๆจ้าพี่น้องช่วงนี้ นี่ งามบ่จ้าพี่น้อง สลัดแม่เจี๊ยบกำลังงามกะหล่ำก็กำลังงามจ้ะพี่น้องกะหล่ำงามคัก โอ้ยพี่น้องก็แตกแซวๆอยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นมาเยี่ยมมาเล่นอยู่เถียงนา ของแม่เจี๊ยบ ในสวนม่วนหลาย นี่บรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้อง เอาแม่เจี๊ยบขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปยาวเดี๋ยวพี่น้องเขาก็สิก็สิเบื่อนะจ้ะพี่น้องปลูกง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องผู้ใดมักปลูกลงมือทำเลยเด้อจ้ะพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงเหมาะกับการปลูกผักอีหลีจ้ะ นั่นคือสวนแม่เจี๊ยบพี่น้องผักกันเล่างามช่วงนี้งามอีหลีจ้ะพี่น้อง จ้ะฝากไว้ซ้ำนี้จ้ะพี่น้องเพราะเสียงรบกวนหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า